ดีค่อยๆลงดีๆ
โอ้โห
โอ้โหพาเพลิน อันนี้คือน้องตื่นลงไปแล้วนะตั้งแต่ยังไม่6ยังไม่7 โมงนี่ขึ้นมารับแม่โอ โอ้โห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 ไปไปไป ทักทายปู่หรือยังอะลูก
ปูเดี๋ยวตะไคร้
อ๋อเดี๋ยวจะกลายชามข้าวต้มปู่โอเคโอเค เอาไป โอ้โหลูกสาวขึ้นมารับ เออเออ เอาไปนี่ของหนูนี่อ้าวเอาเพลิน เอาไปเอาไป เออ ไปเลย แม่วางของก่อน มีเสียงด้วยเหรอมีเสียงโว้โว้โว้ด้วยเหรอไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วจะขู่ทำไม นะ มามาแล้ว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  นั่งลงรอ ก่อน เอามือ ข้างหนึ่ง โอ้โห เลย อันนี้ นั่งลงรอ ขอมือ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่ใช่กระโดดไม่โดด ขอมืออีกข้างหนึ่ง รอ นี่ นี่
โอ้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  ขนตูดน้องตลกมากเหมือนขนตูดลิงเลย
นู้นนะนู้นนะ นู้นนะ
อ้าวป้าต้องช่วยแล้ว
เกลียดมันทำไมอ่ะ
นั่นนี่เคลียร์เลยมันลงไปเอง โทษลูก ไปไปทางนู้นเลยเดี๋ยวขอแม่ชงกาแฟก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน
เอออ้าว <laughs> ไปเล่นของหนูสิจะถ่ายหนูเล่นหมูไงหนูจะขึ้นมาทำไม จับโทรศัพท์ไม่ได้เลยไปเล่นหมูปะ <laughs> กำลังขามันดีมากจริงๆเลยพาเพลินเนี่ย พาเพลิน ถ้าแม่ไม่ดึงเชือกไว้นี่คือยังไงเนี่ย มือขาดใช่ไหม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพาเพลิน ฟันมัน ขึ้นแล้วเนี่ย ยังดีหน่อยนะที่ฟันแท้มันไม่คมแต่ไอ้ที่คมเนี่ยคือฟันเขี้ยวมันเนี่ยกับฟันกรามข้างในเนี่ย แต่ฟันหน้ามันเนี่ยที่เป็นแท้เนี่ยมันไม่คมแล้ว ตบตบตบ มายัง ดีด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 พอไหมถอย นี่กัดอีหมูนี่เออนี่นี่นี่ไปเนี่ย เออนี่เห็นไหมมันร้องอยู่แล้วเนี่ย อ่ะไปไป เออไปเล่นนะ นะนะเดี๋ยวเตรียมลงไปกินข้าวแล้วให้เล่นแป๊บนึงเฮ้ย พาเพลินพาเพลินบีบจมูกมันเลยบีบจมูกมันเลยบีบจมูกมันยังยังอีกยัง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 พาเพลิน ไม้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 ตีนะไม้ตีนะไม้ตีนะ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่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 ตีเลยเจ็บไหมเจ็บไหมไม้เนี่ยไม้ใหญ่มากเลยนะ ฮะเนี่ย ไปเลย ไปเล่นของตัวก่อนเดี๋ยวลงไปกินข้าวเดี๋ยวอุ้มลงไปเข้าใจยัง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 ปีนิกปีนิกเอาไม้ไม้ไม้ตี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  ตีเลาะแขวเลาะแขวเลาะแขวมันเลาะแขวมันไปไป เอาไหมอันเนี้ย อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยไม่ใช่ของเล่นแล้วของจริง เนี่ยเนี่ย เคาะฟันเลย ไป พาเพลิน ขอทำงานแป๊บเดียว ห้วย ยังไม้ที่มันสู้ฝ่ามือไม่ได้ละมั้ง นะไปนอนเลยก็ง่วงอยู่เนี่ยง่วงแล้วมาปวดแม่ทำไมอ่ะ ไม่ต้องมามองเลยนะไปนอน ไปเล่นอีหมูก็ได้ปะปะปะแต่ขอร้องได้โปรดได้โปรดขอร้องปะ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  ปะได้โปรดขอร้อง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  เป็นอะไรกับมือแม่วะ จับมัดมัดเลยมัดเลยบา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 ยจบคัด